สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิว ทาดา Tamagotchi.smart นะคะ ซึ่งออกใหม่นะคะ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นี่เองนะคะ โอเคนี่เลยน่ารักไหมน่ารักเนอะทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สี มีสีชมพู สีฟ้านะคะ แล้วก็สีขาว ซึ่งสีขาวเนี่ยจะเป็นสำหรับแบบ limited เนาะ เป็นรุ่น limited นะคะ นี่เลยเราก็ได้มา 2 สี เป็นสีฟ้ากับสีชมพู แต่ว่าสีฟ้าของเชอฟ้าเราก็เลยมารีวิวสีชมพูในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นวิธีการใช้กันนะว่า Tamagotchi เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป คนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่น Tamagotchi.smart กันเลยเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะกดปุ่มนี้ก่อน ก็จะมีน้องน่ารักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็กดอีกทีปุ๊บ ก็จะมีขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละ step เนาะอ่ะหัวใจนะคะก็จะมีอันนี้เนาะให้กดอันบนนะคะ นี่หัวใจเนี่ยก็คือจะเป็นบอกว่าแบบน้องเนี่ยใกล้ตายหรือยังถ้าแดงก็คือยังไม่ตายแต่ถ้าสีม่วงก็คือใกล้ตายแล้วนะคะ ส่วนอ่ะ แบบนึง <laughs> มันก็จะดับดับหยุดหยุดแบบนี้นะคะ ส่วนสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นอาหารของน้องว่าน้องกินเต็มหรือยังส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเงินนะคะ ว่าเราได้เงินเยอะแค่ไหน ต่อไปแล้วก็กดนะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลเวลาน้องป่วยเนาะแต่ถ้าน้องยังไม่ป่วยก็ไม่จำเป็นนะคะ โอเค อันนี้เป็นที่อาบน้ำนะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อน ข้างบนคือเอาไว้เช็ดอุจจาระน้องนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยพาน้องไปอาบน้ำ จากนั้นกดอีกทีนึงค่ะ ไปดูกันว่ามีข้าวบ้าง เวลาน้องหิวเนี่ยจะให้กดด้านบนนะคะ แต่ว่าเวลาน้องไม่หิวเนี่ยอยากให้น้องกินขนมเล่นๆก็กดด้านล่างอย่างนี้เลย มีลูกอมนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะกินเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ ก็กดออกนี่นะคะ เวลาเลื่อนเนี่ยก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้เลยเอา สักครู่นะคะ ชอบไปโดน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ อันนี้เนี่ยเรากดอันนี้ก่อนตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ให้เลือกอันบนเนาะ เพราะว่านั่งยังไม่ปลดล็อก ก็จะมีของเล่นแบบนี้มากมายเลย เดี๋ยวเราเอาน้องบอลนะคะ ก็กดสีแดง น้องก็จะเล่นแบบนี้นะคะ แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราไม่กดปุ่มเราทำอะไรกับน้องได้บ้างนะคะ ก็กดตรงตัวน้องเลยกดค้างไว้นะ น้องก็จะวิ่งเข้ามาหาแบบนี้ กดค้างนี้นะคะ ข้างอันสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นการลูบตัวน้อง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ให้เราลูบนะคะ แบบนี้ปึ๊บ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 แบบนี้นะคะ เหมือนการเล่นกับน้องเลยนี่น้องก็จะดีใจนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดออกได้นี่ปึ๊บ ตรงนี้นะคะ สีฟ้าเดี๋ยวก็จะพูดกับน้อง นะคะ แบบเป็นการพูด hello hello อย่างนี้ น้องก็ตอบกลับนะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยการดูว่าอารมณ์น้องตอนนี้เป็นยังไงก็กดเลย นี่นะคะ อารมณ์น้องของเราตอนนี้เนี่ยก็ดีใจนะคะ หัวเราะน่ารักเยี่ยมแจ่ม เย้ แบบนี้เลย แล้วก็ออกได้นะคะ ส่วนสีม่วงเราก็ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่เคยเล่นสีม่วง ก็เหมือนน้องก็กำลังจะบอกอะไรบางอย่างนะคะให้เรารู้เนาะ เป็น acting นะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ากดแล้วจะมีอะไรอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงแอปเลยเนาะนี่ตรงแอปนะคะ กดเข้าไป ก็จะมีถ่ายรูปมีช้อปปิ้งแล้วก็ซื้ออาหารนะคะ เดี๋ยวเราดูถ่ายรูปกันก่อน เพราะว่าช้อปปิ้งเรายังไม่มีเงินตอนนี้เนาะ แล้วก็ข้างบนนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปอ่ะแล้วก็ข้างล่างเป็นแกลเลอรี่นะคะ เราเคยแอบถ่ายไว้ละนี่ เราเคยแอบถ่ายไว้2อัน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปน้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ กดข้างบนค่ะ แบบนี้เนาะแล้วเขานะคะก็จะเลื่อนมาให้แบบนี้นะคะพอกด โอเค แล้วก็เลื่อนยึบน้องก็จะเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัย ถ้าเสร็จแล้วก็กดโอเค เราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ จิ้มไว้ แล้วก็อาจจะแบบเลือกว่าแบบอยากให้หัวใจอยู่ตรงไหน หรือถ้าไม่มีก็กดอย่างนี้ได้ แล้วก็ถ่ายเลย กดสีแดงนะคะ นี่โอเค ถ่ายเสร็จแล้วเนาะเราก็ไปดูที่แกลเลอรี่ได้นะคะแกลเลอรี่ นี่มันก็จะเข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานี่นะคะ วันนี้หน้าจออาจจะเบลอๆนิดนึงเนาะเพราะว่าแดดมันเยอะนะคะวันนี้ ไปดูช้อปปิ้งกันช้อปปิ้งวันนี้เราไม่ช็อปนะทุกคน ก็กดข้างบนนะคะ นี่ก็ช้อปปิ้งเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นให้น้องเนาะเอาไว้เล่นนะคะ ส่วนนี้ก็ช็อปอาหารนี่ มีทั้งขนมขนมน่าจะอยู่ข้างล่างใช่ กดค้าง นี่อันนี้ข้าวนะคะทุกคน ประตูก็คือพาน้องออกไปข้างนอกไปทำงานได้นะคะ ข้างนี้ค่ะก็กดพาน้องไปข้างนอกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอย่างนี้เลย เราก็จะกลับบ้านนะคะ น้องก็จะดีใจสดใส แล้วก็ถ้าเรานะคะอยากจะให้น้องทำงานนะคะ ก็ได้เลย เดี๋ยวเราจะพาน้องไปทำงานนะ ถ้าเราจะพาน้องไปทำงานเนี่ยก็กดนอกบ้านเหมือนกันนะคะ กดอันล่างเนาะ อันล่างนะคะ นี่น้องก็จะไปทำงาน แล้วก็จะมีให้เลือกนะว่าน้องอยากจะทำงานอะไรนะคะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าเราจะให้น้องทำงานอะไรในวันนี้นะคะ เราก็จะให้น้องทำงานเลี้ยงไอติมละกัน แล้วก็จำไว้นะคะว่าคืออะไร นี่นะคะ อะไรนะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะ แล้วเราก็จะได้ตังมานะคะ เอาไว้เปลี่ยนบ้านน้อง หรือว่าเอาไปซื้อของอะไรให้น้องได้นะคะ นี่เลย น่ารักเนาะ ตะมุตะมิมากค่ะแม่ 300 บาท หรือเราจะให้น้องทำงานอย่างอื่นก็ได้นะคะ เราก็เลื่อนลงอย่างนี้ปึ๊บ ก็ให้ทำงานอย่างอื่น เช่น ขับแกร็บไปส่งของ หรือว่าจะอาบน้ำให้นักสัตว์เลี้ยงนะคะ ทำงานอาบน้ำแล้วก็เต้นได้นะคะ โอเค เรากลับบ้านก่อน ต่อไปมาดูอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ต้องมี Tamagotchi ตัวหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันเลยนะ ว่าเล่นไงต่อนะคะ นี่น้องดีใจ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้องหิวหรือยังนะคะ ถ้าน้องยังไม่หิวเนี่ย มันก็จะเต็มอยู่ แต่ถ้าหิวนะคะ มันก็จะหดแบบนี้นะคะ อันนี้น้องหิวละ เดี๋ยวเราพาไปกินข้าวกันเนาะ พาน้องไปกินข้าวกันดีกว่า กดอันบนนี้นะคะทุกคน แล้วกดซูชิ กดอันนี้นะคะ แบบนี้นั่นเอง ทีนี้นะ ลองไปดูอีกทีนะคะ นี่มันก็เต็มแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ได้เงินเพิ่มหลังจากการทำงานด้วยเห็นไหม สีฟ้านะคะ วันนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะ เนื่องจากอยู่นอกบ้านนะคะ วันนี้มารีวิวนอกบ้าน นี่ พาไปอาบน้ำอีกที ว้าว อาบน้ำก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราพาน้องไปทำงานดีกว่าเนาะ นี่นะคะ พาน้องมาทำงานก็กดตรงนี้อย่างที่เคยบอกไว้เนาะ แล้วก็กดอันล่าง เดี๋ยวเราจะให้น้องไปเรียนเต้นนะ ไปทำงานเต้นเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องจะได้เงินมานะคะ จะได้เยอะขนาดไหนก็เกี่ยวกับที่เราสะบัดสะบดสะเบ็ด นี่นะคะ ก็เต้นก็กดอันล่างนี้เลย จับแน่นๆ ก็เต้นเลย ดึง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 เขย่าไปเรื่อยๆนะคะ ก็น้องก็จะเต้นตามที่เราได้ แล้วเดี๋ยวรู้กันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ <laughs> น้องจะเต้นตามเราน่ารักใช่ไหมล่ะ ได้เงินเท่าไหร่ 300 บาททุกคน โอเค เก่งมากเลย เก่งที่สุดนะคะ โอเค ต่อไปเนาะทุกคน เราก็จะมาเป็นนาฬิกานะคะ ก็เลื่อนอย่างนี้ ข้างบนเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เลื่อนอีกรอบหนึ่งปุ๊บ นี่นาฬิกานะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนลายได้นะทุกคน จะเปลี่ยนเป็นลายอะไรก็ขึ้นอยู่กับการปัดของเรานะคะ ตามใจชอบ แต่ว่าหนูอยากได้ลายนี้นะ โอเค น่ารักที่สุด และอันนี้นะคะ เป็นนาฬิกาได้ด้วย น้องดีมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ทุกคนดูนี่ ใส่เป็นนาฬิกานะคะ แล้วก็เล่นกับน้องทามากอตของเราเนาะ นี่ใส่นาฬิกาก็วางไว้นี่นะคะ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราได้ใส่นาฬิกาแล้ว น่ารักมากเลยนะคะ ก็เล่นบนมือได้แบบนี้เลยนะคะ น้องน่ารักตะมุตะมิ ดูนาฬิกาได้ด้วย ทุกคนดูนี่ น่ารักใช่ไหมล่ะคะ โอเค น่ารักมุมิมักมกมากเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Tamagotchi.smart ของเรา ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย